เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2562 เวลา 11 นาฬิกา 15 นาที นายภรากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี ในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ พร้อมคณะอนุกรรมการเดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเฮีย ตำบลบ้านเนิน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ และโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำก้อ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลน้ำก้อ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อหาแนวทางในการสนับสนุนการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ภายใต้โครงการพัฒนาแหล่งน้ำลุ่มน้ำป่าสักตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรในการอุปโภคบริโภคและการเกษตร โดยในช่วงเช้าองคมนตรีและคณะรับฟังการบรรยายสรุป และเยี่ยมชมโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเฮีย ซึ่งมีลักษณะเป็นเขื่อนดิน ความกว้างของสันทำนบ 9 เมตร ความยาว 316.744 เมตร ความสูง 42 เมตร ความจุที่ระดับน้ำเก็บกัก 5.4 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 64.83% ของปริมาณน้ำไหลลงอ่าง มีอาคารระบายน้ำล้นชนิดสไลด์แชนแนลปัจจุบันอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งหากแล้วเสร็จจะสามารถเป็นแหล่งเก็บกักน้ำที่สำคัญสำหรับในการช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในฤดูฝน 4,500 ไร่ และการเพาะปลูกพืชไร่ในฤดูแล้งอีก 900 ไร่ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของราษฎรในพื้นที่อันเป็นการสร้างรายได้และความมั่นคงในชีวิตให้กับราษฎรเพิ่มขึ้น และในเวลาต่อมา 13 นาฬิกา 30 นาที องคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำก้อ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลน้ำก้อ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ในการนี้รับฟังการบรรยายสรุปถึงพระมหากรุณาธิคุณ และผลสัมฤทธิ์ของโครงการที่กำเนิดขึ้นจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงพิจารณาจัดสร้างอ่างเก็บน้ำตอนบนของลำน้ำสาขาแม่น้ำป่าสักไว้ให้มาก และพิจารณาจัดเก็บให้เหมาะสม สำนักงาน กปร. และกรมชลประทานได้สนองพระราชดำริ โดยดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำก้ออันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีลักษณะเป็นเขื่อนดินความยาวตามแนวสันเขื่อน 1,227 เมตร ความกว้าง 9 เมตร ความสูงตัวเขื่อน 51 เมตร ความจุของอ่างที่ระดับเก็บกัก 20.58 ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วเสร็จเมื่อปี 2554 ปัจจุบันสามารถส่งน้ำสำหรับการเพาะปลูกในฤดูฝน 13,000 ไร่ และการเพาะปลูกในฤดูแล้งประมาณ 5,200 ไร่ รวมถึงยังสามารถสนับสนุนการอุปโภคบริโภคของราษฎรได้ถึง 1,680 ครัวเรือน นอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาอุทกภัยตามแนวสองฝั่งลำน้ำก้อและพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งราษฎรได้รับประโยชน์จำนวน 1,368 ครัวเรือน 5,655 คน รวมถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดให้กับราษฎรไว้บริโภคก่อให้เกิดรายได้อันเป็นการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกด้วย และในโอกาสนี้องคมนตรีได้ให้ข้อแนะนำกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมกับพบปะประชาชนในพื้นที่ และร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนจำนวน 50,000 ตัว พันธุ์ปลายี่สกจำนวน 50,000 ตัว และพันธุ์กุ้งก้ามกรามอีก 1,000 ตัว ลงในอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำก้ออันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งสร้างความปลาบปลื้มใจให้กับประชาชนเป็นอย่างยิ่ง
ภัย จึงได้เกิดโครงการเพื่อบรรเทาอุทก
ชลประทานในช่วงนั้น และท่านก็ได้รับ ที่เป็นอดีตอธิบดีกรมชลประทาน
ศักดิ์กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2547 และวันที่
ปี เรียกว่ายังใหม่ๆอยู่ และยังไม่ได้
สิ่งหนึ่งที่ท่านจะปราศัยแล้วก็ให้โอ ครับ จำนวน10ท่านนะครับ บริเวณ ด้านข้าง ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นพันตราจากทางด้านของ
ยังเลยครับ ติดครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนทั้ง10ท่าน
เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2562 เวลา 15 นาฬิกานายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพ สั่งการให้กับนายพิธพันธ์พงษ์ปันปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง นายณัฐวุฒิพวงทรัพย์ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง พร้อมด้วยกำลังอส.อำเภอศรีเทพ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบอำเภอศรีเทพ เข้าตรวจตามข้อร้องเรียนว่ามีการมั่วสุมของเยาวชนในพื้นที่นำกำลังเข้าตรวจที่บ้านเลขที่ 31/1 หมู่ 10 ตำบลศรีเทพ พบเยาวชน 3 คนกำลังมั่วสุมจึงทำการตรวจปัสสาวะ พบสารเสพติดเมทแอมเฟตามีน 2 คนนำตัวส่งศูนย์เพื่อการคัดกรองโรงพยาบาลศรีเทพเพื่อบำบัดรักษาต่อไป จากนั้นทำการซักถามขยายผลจับกุมผู้ค้ายาเสพติดได้1รายทราบชื่อนายนิวัฒน์จันทนาลาภรณ์พร้อมของกลางยาบ้า 15 เม็ดจับกุมได้ที่บริเวณหน้าบ้านเลขที่ 1 หมู่ 10 ตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนโรงพักศรีเทพดำเนินคดีต่อไป เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2562 เกษตรกรผู้ปลูกยาสูบในเขตพื้นที่อำเภอหล่มสักและอำเภอหล่มเก่ากว่า 1,500 คนครับเดินทางมารวมตัวกันชุมนุมคัดค้านการขึ้นภาษียาเส้นที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานสรรพสามิตจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมกับนำเต็นท์มาติดตั้งต่อกันยาวเหยียดเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนการขึ้นภาษีสรรพสามิตที่จัดเก็บจากการซื้อขายยาเส้นที่สูงขึ้นกว่า 2,000% เนื่องจากได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนอกจากนั้นผู้ชุมนุมยังได้มีการเปิดเวทีปราศัยโจมตีรัฐบาลที่มีการขึ้นภาษียาเส้นกว่า 2,000% ว่าไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำกัน ต่อมานายยุพราชบัวอินอดีตสสเพชรบูรณ์พรรคประชาธิปัตย์พร้อมกับตัวแทนของผู้ประกอบการที่รับซื้อยาเส้นจำนวนกว่า 20 รายเดินทางมาร่วมหารือกับกลุ่มผู้ชุมนุมโดยที่นายยุพราชบัวอินได้ติดต่อประสานงานไปยังที่กรมสรรพสามิตและกระทรวงการคลังให้หาทางช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกยาสูบแต่จนถึงช่วงเย็นก็ยังไม่ได้รับ คำตอบเกษตรกรที่มาชุมนุมจึงได้มีการปักหลักค้างคืนและบอกว่าถ้ายังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนก็อาจจะมีการยกระดับไปปิดถนนที่บริเวณสี่แยกไฟแดงพ่อขุนผาเมืองทั้งนี้จากการหารือระหว่างนายยุพราชบัวอินกับตัวแทนของผู้ประกอบการรับซื้อยาเส้นและกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกยาสูบได้ข้อสรุปและเรียกร้องผ่านไปถึงรัฐบาล 3 ข้อก็คือ 1. ให้กระทรวงการคลังหรือกรมสรรพสามิตหาคนมารับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรเนื่องจากการขึ้นภาษี 2,000% นั้นทำให้ผู้ประกอบการที่จะรับซื้อน้อยลง 50% ข้อที่ 2 ผลผลิตมีอยู่ 3-4 ประเภทตามเกรดของยา คนที่มารับซื้อรายใหม่ที่กรมสรรพสามิตจัดมาให้จะต้องรับซื้อผลผลิตทั้งหมด และข้อที่ 3 ราคาจะต้องเป็นธรรมกับเกษตรกรผู้ปลูกยาสูบ ด้านนางบุภาคำมาอายุ 54 ปีเกษตรกรในเขตตำบลน้ำก้ออำเภอหล่มสัก บอกว่าที่มาในวันนี้เพราะเดือดร้อนทำไร่ยาสูบมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ จนตอนนี้อายุ 50 กว่าแล้ว ไม่เคยมีปัญหาปลูกเท่าไหร่ก็ขายได้หมด แต่พอรัฐบาลมาขึ้นภาษีในปีนี้ทำให้เกรงว่าอาจจะไม่มีผู้ประกอบการมารับซื้อ เพราะมีการขึ้นภาษีเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวนายยุพราชบัวอินกล่าวเพิ่มเติมว่าเกษตรกรผู้ปลูกยาสูบของจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นอาชีพหลัก หรือเป็นวิถีของพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งได้รับผลกระทบคือการขึ้นภาษีกับผู้ประกอบการขึ้นครั้งเดียว 2,000% แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของกระทรวงการคลังกรมสรรพสามิตกับผู้ประกอบการ ซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงถึงพี่น้องเกษตรกร ดังนั้นวันนี้ที่มาก็จะอยู่จนได้รับคำตอบว่าพี่น้องเกษตรกรจะสามารถปลูกได้เท่ากับปีที่แล้วหรือไม่ ถ้าปลูกใครจะเป็นผู้รับซื้อ ซึ่งได้มีการสอบถามจากผู้ประกอบการที่มาในวันนี้ ก็ได้รับคำตอบว่าจะมีการรับซื้อไม่ถึงกึ่งหนึ่งของผลผลิตปีที่แล้ว ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพี่น้องผู้ปลูกยาสูบจะมีรายได้ลดลงกึ่งหนึ่งจากปีที่แล้วอย่างแน่นอน นั่นหมายถึงปัญหาภาระหนี้สิน ปัญหาค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และสุดท้ายก็จะมีการส่งผลกระทบต่อปัญหาเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยเฉพาะที่อำเภอหล่มสักและอำเภอหล่มเก่า
ปลูกมาขายเท่าไหร่เขาพ่อค้าก็มาซื้อยาเส้นยาขี้ยาซ้ายยาแล้วก็ขายได้หมด มาปีนี้เรามีปัญหาคือว่าภาษีมันขึ้นเยอะ ค่ะแล้วก็เพราะว่าเราต้องการอยากให้ลดภาษีลงมั่งมันเกินไปภาษีนะ โอ้เท่าไหร่ละ20เท่าไหร่นะ2,000ถุงละ2,000กว่าบาท แล้วพ่อค้าเขาจะเอามันจะไหวหรือเขามาซื้อว่าคือเขาทำได้ใช่ไหมที่ว่า2,000กว่าแล้วมาซื้อของเราแล้วมันจะซื้อถุงเท่าไหร่ล่ะขนาดเขาแค่ว่าภาษีนี่แค่ว่าแค่100กว่าบาทเขาก็แค่ซื้อเราแค่1,100เองตอนนี้2,000กว่าแล้วเขาจะมาซื้อเราโลนึงกี่บาทล่ะ ถ้าตกต่ำก็ถุงโลละ100นี่เราก็ มันก็ขาดทุนแล้ว ปุ๋ยพวกค่าแรงงานนี่มันก็เยอะ ใช้แรงงานเยอะอยู่แล้วไร่หนึ่งไร่หนึ่งก็ตกเท่าไหร่ ประมาณ10,000กว่าบาทอยู่แล้วล่ะใช่ไหมแล้วทีนี้เราแบบว่าให้เขาลดภาษีลงแล้วนี้ เราเคยไปเดินที่เพชรบูรณ์เขาบอกว่าจะแก้ไขให้เราตอนนี้ก็เงียบไปละแล้วมันมีปัญหาตรงนี้เราจะได้ปลูกไหม อยากทราบว่าเราจะได้ปลูกไหมปลูกแล้วใครจะมาซื้อเราใช่ไหมภาษีลดแล้วนี้เขาบอกให้ทำ นายกใช่ไหมที่บอกว่าอยากให้เราทำบัญชีครัวเรือนเนี่ย มันจะทำได้ยังไงล่ะครัวเรือนน่ะขนาดเราทำนี่เรายังไม่มีเวลาจะนั่งกินจะนอนเลย ตื่นก็ตื่นตั้งแต่ตี 1นอนก็นอน5 ทุ่มจะเที่ยงคืนแล้ว กลับมากินข้าวเลยแล้วฝนตกก็ลำบากขนาดไหนทำงานน่ะทำงานยาเนี่ย ถ้าอยากรู้ว่าเราลำบากไหมเรื่องการทำสวนยาเนี่ยอยากให้เขามาดูเราบ้างว่าเราลำบากแค่ไหน นอนพักก็ยังไม่มีเวลานอนเลยประมาณ3 เดือนเนี่ยเราจะไม่มีเวลาพักนอนเลย เออจะยังไงจะไม่ให้เราปลูกหรือยังไง ถ้าต่อต้านไม่ให้เราปลูกได้เราไม่ปลูกก็ได้แต่เราล่ะเราอยากให้ไว้เราปลูกให้ทำให้เราทำไงหนี้สินเราก็เยอะลูกเราก็เรียน ค่าไฟค่าน้ำค่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยรัฐบาลมาช่วยเราได้ไหมล่ะมาใช้หนี้เราได้ไหม ไม่ให้เราปลูกเนี่ยยาเนี่ยอยากรู้แค่นี้แหละ ก็ยังไม่รู้เลยค่ะยังไม่รู้เลย เราปลูกได้เขาบอกว่าปลูกไปเถอะปลูกแล้วปลูกขายให้ใครล่ะพ่อค้ายังไม่รับรองเราเลย แค่เนี้ย
อยากให้รัฐบาลทำอะไรตอนนี้
ลดภาษีลงหน่อยยดหล่อนลงยดหย่อนลงหน่อยได้แล้วก็แบบว่า เท่าไหร่ดีล่ะแล้วเขาเดิมอ่ะพวกเดิมที่เขาเคยเสียภาษีนั่นแหละ ภาษีเล็กๆน้อยที่เราทำมาหากินแค่นั้นยาเส้นแค่เนี้ยจะมีปัญหาอะไรนักกันหนาใช่ไหม เน้นนิดเดียวเองแค่ภาษีน่ะจะมาเจ็บอะไรกับชาวไร่ชาวนาอันอื่นเยอะแยะพ่อค้าร่ำรวยเศรษฐีเงินล้านเงินแสนนู่นน่ะเขาใช้เงินเป็นฟืนเป็นเฟือยนะไม่ไปทำขึ้นภาษีเขามั่ง
ก็เขาบอกรัฐบาลเขาบอกเขาไม่ได้เก็บกับเกษตร
ก่อนมันก็เดือดร้อนเราไง
อ่า
เดือดร้อนเราภาษีมันขึ้นสูงแล้วเขาแล้วจะมาซื้อเราได้ไงล่ะ
ผู้ประกอบการเขาก็มาซื้อเราไม่ได้
คุณไม่มาเก็บฉันก็จริง แต่ภาษีคุณขึ้นเยอะที่เขามันจะมาซื้อเราน่ะมันเยอะแล้วเขาจะมาซื้อเราได้ไงล่ะซื้อได้แต่เขากดราคาเราไง
ทำยาสูบมากี่ปีแล้ว
โอ้ย
โอ้ยทำมาแต่รุ่น
ตายหาหมดแล้วนี่หนูก็อายุตั้ง50 กว่าแล้ว
แล้วเคยปีไหนเคยขึ้นบ้างไหม
ไม่เคย่เลยเพิ่งมีปีนี้แหละ
ไม มีปัญหาไม่มีปัญหาแม้แต่ทำมานี่ตอนนี้50 กว่าปีแล้วแต่พ่อแต่แม่ก็ไม่เคยมีปัญหาเพิ่งมีปีนี้ปีแรกที่จะมีปัญหาเรื่องภาษี ขึ้นก็ขึ้นเยอะเกินนิดหน่อยๆเขาก็ไม่ว่าอะไรพ่อค้าน่ะ มันก็มีปัญหาอย่างนี้แหละ
แล้วนี่ถ้าเกิด ยังไม่มีใครหน่วยงานอะไรมารับผิดชอบนี่จะทำไงต่อ
ก็เราก็ทำไงเราก็ไม่ได้ปลูกสิก็ไม่มีใครรับรองอ่ะ
ไม่การเคลื่อนไหวของเราวันนี้ เราจะสู้ถึงไหน
สู้อยู่แล้วสู้อยู่แล้วล่ะ ถ้าทางการทางใครอะไรไม่มาช่วยเราก็จะไปเองอ่ะ
จะปิดถนนจะอะไรไหม
แน่นอนจะปิดให้หมดเลย
ที่เนี่ยนะ
ทั้งลมสักนี่แหละลมสักมันไม่อยู่ต้องไปเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ไม่อยู่โน่นทำเนียบ จะไปแน่นอน ถ้ามันไม่ได้เรื่องก็ไปจริงๆแหละทำไงน่ะเรามันเดือดร้อนจริงๆอ่ะ ถ้าเราไม่ไปแล้วใครจะช่วยเราล่ะใช่ไหม
เห็นว่าเตรียมวันนี้เตรียมมานอนที่นี่เหรอ
นอนแน่นอนนี่บ้านอยู่นี่ก็เอามุ้งอะไรมาหมดแล้ว ถ้าไม่ได้เรื่องวันนี้ก็จะนอนแม่ตรงนี้แหละ
แล้วข้าวปลาอาหารทำไงอ่ะ
นอนเนี่ย อ้าวเราก็มีมามีเตามีข้าวมีอะไรเรียบร้อยมาหมดเลยค่ะ นอนมาเอง ไม่เป็นไรไม่ช่วยก็จะนอนอยู่ตรงนี้แหละให้มันได้เรื่องวันเนี้ย
กะจะสู้อีกสักกี่วันเนี่ย
จนมันกันได้หนน่ะถ้าไม่ได้หนก็นอนอยู่นี่แหละตั้งกี่อาทิตย์สองอาทิตย์มาต้องทำมาหากินกันละถ้ารัฐบาลเอามาแจกเงินประชารัฐน่ะมันเอาไปให้ใครเขาไหมเงินน่ะ ประชารัฐเงินอะไรสวัสดิการคนจนนะให้เขาทำไม500เป็นพัน150อะไรนะ เดือนนึงนะให้เขามาเดือนเมื่อกี้นะให้ 1,000 บาทให้ไปเที่ยวต่างจังหวัดน่ะ หล่มสักแม่มันยังไม่ถึงเลย1,000น่ะทำไมให้เขาทำไม เงินประชารัฐคนจนนะให้เขาเนี่ย คนละ500คนละ200นะมาเขาเพื่ออะไร มาต้องไปเก็บภาษีเราขึ้นอีก มาแจกเขาแล้วคันนี้มาแจกเขานะเขาไม่ทำไม่มีเงิน200 300นี่เขาก็มีกินอยู่แล้วไม่ต้องมาให้เขาหรอก ใช่ไหม
ต้องการให้ช่วยเหลือเกษตรกร
แล้วนั่นแหละช่วยเหลือนี่แหละเอามาให้เขารอบนี้คนเขาแบบว่าเขามีกินอยู่แล้วนะคนรวยก็รวยรวยก็ได้เงิน200 300ในประชารัฐคนจนน่ะเอามาให้เขาทำไมไม่มีมาให้เขาเขาก็มีกินอยู่แล้วล่ะ ใช่นี่ก็เลยวันไหนคุณไม่เขาก็รอเขาไม่ต้องทำมาหากินหรอกเขารอเงินประชารัฐเงิน200 300แค่นั้นแหละ สิ้นเดือนมาฝากเหรอฝากช่วยว่าช่วยชาวไร่ชาวนามั่งหนึ่งภาษีลดหย่อนลงบ้างชาวไร่ชาวนาน่ะให้ข้าวน่ะ ให้ได้ราคามั่งไม่ใช่จะไปช่วยเหลือทางอื่น ยาพวกยาเส้นน่ะถ้ามันไม่มีอะไรมาใครมาซื้อพ่อค้าคนกลางไม่มาก็รัฐบาลมาช่วยหน่อย ถ้าไม่ช่วยแล้วใครจะมาช่วยเราหนี้สินก็เยอะ แล้วข้าวนาหรือก็ให้ขึ้นราคามั่ง นี่ถังเท่าไหร่ไม่ถึงกี่ร้อยเอง
เดี๋ยว อดทนกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยว
ที่มาวันนี้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกยาสูบนะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย ซึ่ง เป็นอาชีพหลักถือว่าเป็นวิถีของพี่น้องจังหวัดเพชรบูรณ์เลยก็ว่าได้นะครับได้รับผลกระทบนั้นก็ว่าด้วยการขึ้นภาษี ซึ่งขึ้นที่ผู้ประกอบการขึ้นครั้งเดียว 2,000% แต่เรื่องนั้นเป็นเรื่องของทางกระทรวงการคลังของกรมสรรพสามิต กับทางพี่น้องกับทางผู้ประกอบการ แต่ผลกระทบอันนี้ส่งผลโดยตรงถึงเกษตรกร ดังนั้นวันนี้ที่มาและมาจนกว่าจะรู้คำตอบนะครับว่า 1 พี่น้องเกษตรกร จะสามารถปลูกได้เท่าปีที่แล้วหรือไม่ ถ้าปลูก ใครจะเป็นผู้รับซื้อ ซึ่งได้สอบถามกับผู้ประกอบการที่มาในวันนี้นะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบการส่วนใหญ่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับคำตอบว่าจะมีการรับซื้อไม่ถึงกึ่งหนึ่งของผลผลิตปีที่แล้ว นั่นหมายความว่าพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกยาสูบของเราเนี่ยจะมีรายได้ลดลงกึ่งหนึ่งอย่างแน่นอน นะครับจากปีที่แล้วนั่นหมายถึงปัญหา ภาระหนี้สินปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และสุดท้ายก็จะกระทบกับปัญหาระบบเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักหล่มเก่าโดยเฉพาะนะครับดังนั้นประการที่หนึ่งก็คือว่า เราต้องการคำตอบว่า จากการที่ถามผู้ประกอบการทั้งหมดแล้วรับซื้อได้ 50% อีก 50% ผลผลิตที่เหลือใครมารับซื้อ กระทรวงการคลังโดยกรมสรรพสามิตต้องหาคนมารับซื้อ ประการที่2ผลผลิตมีกี่ชนิดกี่ประเภท 3-4 ประเภทตามเกรดของยา คนที่มารับซื้อรายใหม่ที่ทางกรมสรรพสามิตจัดมาให้ จะต้องซื้อผลผลิตทั้งหมดประการที่3ราคาจะต้องเป็นธรรมกับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกยาสูบทั้ง3ข้อนี้นะครับ ถ้าพวกเราได้คำตอบ3ข้อนี้แล้วทำข้อตกลงอย่างเป็นทางการเป็นลายลักษณ์อักษรจากกระทรวงการคลังจากกรมสรรพสามิตเพื่อให้เกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนน้อยที่สุดพวกเรายินดีกลับนะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า วันนี้เนี่ย <coughs> พี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยใกล้จะถึงฤดูการเพาะปลูกแล้ว ตอนนี้ปกติของทุกปีก็จะต้องเริ่มเพาะกล้ายาหรือเบี้ยยาหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็จะปลูกยาสูบต่อ
แต่ตอนนี้
ตอนนี้
ความมั่นใจแค่ไหน
ชาวบ้านมาตั้งแต่เช้านะครับผมก็มาสายๆแล้วแต่ก็ถึงตอนนี้ ประมาณ 5 โมงเย็นยังไม่มีความคืบหน้านะครับ
วันนี้เราเรียกร้องกับใครคะ
เรียกร้องจากกับกรมสรรพสามิตจากกระทรวงการคลัง แล้วถ้าวันนี้ไม่รู้เรื่องพรุ่งนี้เราก็ต้องเรียกร้องจากรัฐบาล เพราะว่าเรื่องนี้ออกมาจากรัฐบาลและต้องเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาล
ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้รับคำตอบ เราจะทำไงต่อ
ก็คงต้องปักหลักอยู่ที่นี่ครับ
สมพัฒน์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 มีสมเกาหลีสกัด
มีวิตามิน A ช่วยในการมองเห็น มีวิตามิน B12 สูง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง อร่อย หอมน้ำผึ้งสมพลัสอร่อย แรง10 บาท
ไม่มีใครเหมือนใคร แต่ทุกคนมีคลาสได้เหมือนกัน ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid ชีวิตมีคลาส Smart ไปขั้น
มีวิตามิน A ช่วยในการมองเห็น มีวิตามิน B12 สูง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง อร่อย หอมน้ำผึ้ง โสมพลัสอร่อย แรง 10 บาท
เมื่อเวลา 9:20 น.ของวันที่ 2 ตุลาคม 2562 นายภรากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี ในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคเหนือพร้อมคณะอนุกรรมการเดินทางมายังจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อรับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำการบริหารจัดการน้ำและการประชุมหารือเพื่อหาแนวทางจัดหาน้ำในการทำระบบประปาจากอ่างเก็บน้ำห้วยขอนแก่นที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยน้ำนั้นเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตของราษฎรหากมีน้ำเพียงพอในการอุปโภคบริโภคก็จะส่งผลทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นในโอกาสนี้องคมนตรีและคณะร่วมกับส่วนราชการต่างๆพิจารณาเพื่อหาแนวทางในการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้สามารถช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนทุกข์ยากของประชาชนให้ได้รับประโยชน์สุขโดยทั่วกันจากนั้นในเวลา 14 นาฬิกาองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยขอนแก่นตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกรมชลประทานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎรตำบลบ้านติ้วบ้านโศกปากช่องและลานบ่าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ได้รับความเดือดร้อนกรมชลประทานนั้นได้ดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยขอนแก่นขึ้นโดยมีการปิดกั้นลำห้วยขอนแก่นซึ่งเป็นลำห้วยขนาดใหญ่ตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2534 มีลักษณะเป็นเขื่อนดินความจุของอ่างที่ระดับเก็บกัก 33.22 ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วเสร็จเมื่อปี 2538 สามารถช่วยเหลือพื้นที่ชลประทานครอบคลุมพื้นที่ตำบลห้วยไร่ตำบลบ้านติ้วตำบลบ้านโศกตำบลปากช่องของอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์มีน้ำเพียงพอสำหรับพื้นที่เพาะปลูกในช่วงฤดูฝนได้จำนวน 1,880 ไร่ และในช่วงฤดูแล้งจำนวน 6,300 ไร่ ซึ่งในอนาคตจะได้มีการหาแนวทางการบริหารจัดการน้ำในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อนำน้ำมาช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรในการอุปโภคบริโภคและการเกษตรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โอกาสนี้องคมนตรีและคณะได้ชมพื้นที่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยขอนแก่น และสอบถามถึงปัญหาอุปสรรคและชีวิตความเป็นอยู่รวมถึงความต้องการการใช้น้ำของราษฎรในครั้งนี้ด้วย
ปริมาณน้ำเฉลี่ยที่ลงอ่างปีละ100ไปขอนแก่นน้ำล้นสปินเวย์แทบทุกปี ทางโครงการได้ทำข้อมูลเพื่อนำเรียนทัก 200,000 ถึง 300,000 ลูกบาศก์เมตร โดย 65 ปริมาณอินโฟเข้าในปี 2506
วันนี้คณะ ตรวจติดตาม คณะ กรมการจังหวัด ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ในช่วงเช้า และ
ค่อนข้างน้อย ปริมาณน้ำเข้าอ่าง ครับจากข้อมูลที่นำเสนอ
ไทยที่อยู่ในเขตเมืองใหญ่ คือในเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์
4 โมงเย็นของวันที่ 2 ตุลาคม 2562 ตำรวจโรงพักหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์พุ่งเข้าชนกับรถยนต์กระบะอย่างแรงครับ เป็นเหตุทำให้คนขับบิ๊กไบค์กระเด็นขึ้นไปนอนเจ็บอยู่บนหลังรถยนต์กระบะ จึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูจุดหนองไผ่ไปที่เกิดเหตุ บริเวณจุดกลับรถหน้าสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหนองไผ่หมู่ที่ 3 ตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์บนทางหลวงหมายเลข 21 สายสระบุรีลมสักพบรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์สีดำแดงยี่ห้อ BMW ไม่พบทะเบียน สภาพล้มคว่ำได้รับความเสียหายยับเยิน เศษชิ้นส่วนรถบิ๊กไบค์กระจายเกลื่อนถนน ใกล้กันนั้นก็พบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ททหาร 879 เพชรบูรณ์ สภาพช่วงกระบะหลังฝั่งคนขับมีรอยถูกชนจนยุบได้รับความเสียหายและมีผู้ขับขี่เป็นชายเดินทางมาคนเดียวไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดส่วนคนขับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์พบว่าหลังจากพุ่งชนรถยนต์กระบะอย่างจังก็เป็นเหตุทำให้คนขับกระเด็นหลุดออกจากรถบิ๊กไบค์ลอยขึ้นไปนอนอยู่ด้านหลังของรถกระบะได้รับบาดเจ็บที่ใต้คางและขาซ้ายผิดรูปรู้สึกตัวดีครับถามตอบรู้เรื่องทราบชื่อต่อมาคือนายปกณฉัตรสมคำอายุ 25 ปีอยู่บ้านเลขที่ 41 หมู่ 13 ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งให้ข้อมูลกับทางตำรวจว่าออกเดินทางมาจากกรุงเทพโดยมีจุดหมายปลายทางที่จังหวัดเพชรบูรณ์ จากการสอบถามคนขับรถยนต์กระบะเล่าว่าขณะที่ขับรถออกจากไฟแดงหนองไผ่เพื่อจะกลับบ้านที่ตำบลวังโบดพอใกล้ถึงยูเทิร์นจึงเปิดไฟเลี้ยวขวาพร้อมทั้งชะลอความเร็วเตรียมกลับรถปรากฏว่าขณะนั้นได้มีรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ขับตามหลังมาด้วยความเร็วก่อนที่จะพุ่งชนเข้าบริเวณกระบะหลังฝั่งคนขับอย่างจังจนตัวคนขับบิ๊กไบค์กระเด็นหลุดออกจากรถลอยขึ้นไปนอนได้รับบาดเจ็บบนหลังรถกระบะดังกล่าวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสอบสวนคู่กรณีทั้งสองอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป